ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ที่บางแสนนอกจากตลาดปลาบางแสนที่เป็นที่เที่ยวสไตล์ญี่ปุ่นแล้ว ที่นี่ก็ยังมีอีกที่หนึ่งที่เป็นที่เที่ยวในแบบสไตล์ญี่ปุ่นด้วย แถมที่นี่ยังเพิ่งจะเปิดใหม่ได้ไม่นานเอง ก็ BangsaenToshin ที่นี่ยังไงล่ะครับ ก็เขาได้จำลองศูนย์การค้าของญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่กันเลย มีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปเพียบ มีร้านอาหารญี่ปุ่นอร่อยๆให้ได้ลอง น่าไปเที่ยวใช่ไหมล่ะ และที่ขาดไม่ได้เมื่อมาบางแสนก็ต้องมาที่ริมชายหาดกันด้วยสิ งานนี้ก็คงจะไม่พลาดกับอาหารทะเลแบบจัดเต็มกันแบบนี้ ชักน้ำลายไหลแล้วใช่ไหมล่ะครับ ได้เห็นแบบนี้กันแล้ว ชักอยากจะไปเที่ยวกับพวกเราแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นก็อย่ามัวรอช้า รีบตามพวกเราไปได้เลย
Rabbit Let's go!
นอกจากตลาดปลาบางแสนที่นี่ก็ยังมีที่เที่ยวสไตล์ญี่ปุ่นที่เพิ่งเปิดใหม่อีกหนึ่งที่ BangsaenToshin นี่ไงครับ จากตลาดปลาบางแสนขับรถเข้าซอยมาไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว
ว่าตอนเนี้ย
ถึงแล้วบางแสน โตชิน
จอดรถเสร็จเดินเข้ามาถึงก็มาเจอตึกร้านค้าที่ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นกันเลย มีฝาท่อที่ทำเป็นสัญลักษณ์ของบางแสนเหมือนแบบที่ญี่ปุ่นเป๊ะ เดินเข้ามาในซอยเขาก็ทำได้เหมือนที่ญี่ปุ่นเอามากๆ แล้วนี่สองแม่ลูกเขาแวะเข้าไปร้านอะไรกันนะ ที่แท้ก็เป็นร้านจับตุ๊กตานี่เอง มาเล่นกันให้ย่อยอาหารออกก่อนหรือไงกัน สองแม่ลูกนี่สงสัยจะเป็นโรคแพ้ตู้ เห็นตู้คีบตุ๊กตาเป็นไม่ได้ เจอที่ไหนต้องเข้าไปคีบตลอด โดยเฉพาะน้องแทมนี้ไม่ต้องบอก เห็นปุ๊บก็รีบเข้าใส่ทุกทีสินะ
อาหารน่ากินอ่ะ แต่แต่นะ
มาตรงนี้เหมือนญี่ปุ่นกว่าตรงโน้นเหรอ
เออไม่คือตอนนี้มันเป็นเมือง
มาที่นี่รู้สึกจะมีแต่ร้านอาหารน่ากินทั้งนั้นเลย เสียดายที่กินกันมาจากตลาดปลาจนอิ่มกันแล้ว เลยกินกันไม่ไหว ขอเดินชมบรรยากาศและถ่ายรูปกันอย่างเดียวละกัน มีแต่คนมายืนถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็มีแต่คนยืนถ่ายรูปจนไม่รู้จะหลบกันทางไหนเลย ร้านนี้ก็มุมสวย ร้านโน้นก็น่าอร่อย เลือกกันไม่ถูกว่าจะไปทางไหนกันดี นี่ร้านโอเด้ง ตกแต่งร้านแบบญี่ปุ่นได้น่าดึงดูดเหลือเกิน ตอนแรกก็มองอยู่ตั้งนานว่าร้านอะไร แถมที่หน้าร้านยังมีมุมสวยๆ เหมาะจะมายืนแอคท่าถ่ายรูปจริงๆร้านนี้เขาทำเหมือนทางเข้าสถานีรถไฟ รู้สึกต้องซื้ออาหารของเขา แล้วจะได้เข้าไปยังจุดถ่ายรูปด้านบนด้วย เดินขึ้นมาด้านบนบรรยากาศก็เหมือนอยู่ในสถานีรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นเลยนะ เดินไปเดินมาก็มาเจอร้านเค้กน่ากิน สองแม่ลูกก็ไม่รอช้ารีบเข้าไปสั่งกันเลยทันที มาที่นี่แค่เดินถ่ายรูปอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว เพราะมีแต่มุมสวยๆ ให้ได้ยืนตั้งท่าถ่ายรูปกันมากมาย สำหรับ BangsaenToshin นั้นเป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่เดือนนี้เอง ซึ่งถูกสร้างมาให้เป็นเหมือนย่านการค้าของญี่ปุ่น พอได้เดินเข้ามาสัมผัสแล้ว ก็ทำให้รู้สึกได้ถึงความเป็นญี่ปุ่นมากๆ จะเดินไปมุมไหนก็สวยไปหมด ใครที่ชอบถ่ายรูป หากได้มาที่นี่ต้องร้องว้าวกันแน่นอน
นี่ร้านอะไร นี่ไงน้ำไอ้นั่นไง ครับโซดา
เออไปเอาไหมล่ะ โมเดิร์นฟู้ดคืออะไรอ่ะ โมเดิร์นฟู้ด
ขนมจีบ อาหารเกาหลีแทม
ไม่อยากกิน
ร้านนี้เป็นร้านอาหารเกาหลีที่มาอยู่ในดินแดนของญี่ปุ่น ขอซื้อกลับบ้านหน่อยนะ
นี่ร้านอะไรหรอ
ร้านไอติมนี่ก็คนเยอะทุกที่ ช่วงนี้อากาศร้อนด้วยสิ
โอ้โห
นี่ไงครกฟัน
นี่คือมันรวมได้ด้วยอ่ะ
ผสมได้ด้วยแทม
อยากกินผสมอ่ะ พ่อหนูจะเอาผสมอ่ะ
เออ เอาดิ
เอาผสมดีกว่า
มีร้านเซเลอร์บี้ด้วย ร้อนๆแบบนี้กำลังอยากได้อะไรที่กินแล้วชื่นใจอยู่พอดี ขอเข้าไปซื้อกินดับร้อนหน่อยดีกว่า
Okay.
สเลอร์บี้กดมาแบบผสมสองรสกันเลย ได้กินแล้วชื่นใจสุดๆ BangsaenToshin ตั้งอยู่ตรงข้ามตลาดปาร์คอินบางแสน ใครที่ชอบไปเที่ยวญี่ปุ่น หากได้มาที่นี่แล้วต้องไม่ผิดหวัง ก็ที่นี่เต็มไปด้วยร้านอาหารคาวหวาน คาเฟ่ ขนม และเครื่องดื่มให้เลือกมากมาย รับรองว่ามาแล้วต้องเพลินเหมือนได้ไปญี่ปุ่นแน่เลยมาถึงบางแสนกันทั้งทีจะไม่แวะมาที่ชายหาดก็คงเหมือนว่ามาไม่ถึง จาก BangsaenToshin ขับรถมาอีกไม่กี่สิบนาทีก็มาถึงหาดบางแสนแล้วครับ ตอนนี้อากาศกำลังร้อนเดินเที่ยวกันเหนื่อยมาตั้งแต่เช้าก็คงต้องขอหยุดแวะพักนั่งกินลมชมวิวริมทะเลกันหน่อยแล้วกันที่ขาดไม่ได้เมื่อมานั่งริมทะเลก็ต้องสั่งอาหารทะเลมากินกันด้วยสิ เหมือนว่าของที่กินไปตอนที่ไปตลาดปลามันจะย่อยหมดไปแล้วเลยต้องจัดชุดใหญ่มากินกันเลย หอยนางรมสดๆส้มตำกุ้งสดของทะเลทอดมันช่างเข้ากับบรรยากาศตอนนี้กันจริงรสชาติก็อย่าบอกใคร อร่อยสดแซ่บซีดถึงใจกันเหลือเกิน เห็นแล้วน้ำลายไหลกันไหมล่ะครับ แล้วยิ่งมาเจอจานนี้ปลาหมึกย่างจานโตเนื้อแน่น กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสจี๊ดถึงใจสุดๆ ต่อด้วยกุ้งย่างที่ย่างกันมาแบบสดๆ คัดมาตัวโตเน้นๆ มันช่างสุดยอดกันจริงๆใช่ปะล่ะ ได้มานั่งฟินกันริมทะเล แล้วยังได้มากินอาหารทะเลแบบจุใจ มาทริปนี้ช่างดีจริงๆ เดินร้อนมากันตั้งแต่เช้า พอมาอยู่ริมทะเลก็ผ่อนคลายหายร้อนกันไปเลย ริมชายหาดนี่ลมเย็นสดชื่นเหลือเกิน งั้นคงต้องขอนั่งพักรับลมทะเล อยู่ที่นี่กันสักพักค่อยกลับบ้านแล้วกัน บางแสนนั้นเป็นที่ที่มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย จะมาหนึ่งวันหรือจะมาค้างคืนนี้ก็ดีสุดๆ สำหรับพวกเราที่มากันในวันนี้ แค่หนึ่งวันก็สนุกเกินคุ้ม ตั้งแต่เช้าที่มาถึงก็ได้ไปหยุดแวะชมวิวทะเลที่สวยงาม บรรยากาศตอนเช้าๆของที่นี่ดีจริงๆเลยนะ แถมยังได้ไปไหว้ศาลขอพรกับเจ้าแม่เขาสามมุกที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพของคนแถวนี้ เหมือนเป็นการได้มารับพรก่อนที่จะไปเที่ยวกันด้วย ถ้านึกอยากจะกินของอร่อยๆ ทั้งอาหารญี่ปุ่นและอาหารทะเลก็ต้องแวะเข้ามากันที่ตลาดปลาบางแสนเลย ก็ดูสิครับ เดินซื้อเดินกิน เจอแต่ของโปรดของอร่อยกันขนาดนี้ แล้วจะไม่ให้แวะกันเข้ามาได้ยังไง ใครที่ได้เข้ามาที่นี่ รับรองมีได้พุงกางกลับบ้านกันแน่ ขนาดน้องแทมยังกินต่อไม่ไหวเลย และน้องใหม่กับสถานที่เที่ยวที่เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน BangsaenToshin นี่ก็ดีสุดๆ
บางแสน โตชิน
ก็ที่นี่มีตึกร้านค้าสไตล์ญี่ปุ่นที่จัดตกแต่งสถานที่มาได้เหมือนมาก หรือจะบอกว่ายกญี่ปุ่นมาไว้ที่นี่เลยก็ว่าได้ แบบว่าถ้าได้เข้ามาแล้ว ต้องหยุดที่จะยกมือถือขึ้นมาเดินถ่ายรูปกันไม่ได้แน่ และสุดท้ายสำหรับทริปของวันนี้ที่มาบางแสนกันแล้วจะขาดไม่ได้กับการมานั่งเล่นกินลมชมวิวริมชายหาดบางแสนนี่ยังไงล่ะครับ จากที่ได้เหนื่อยกันมาตั้งแต่เช้าพอได้มานั่งพักรับลมริมชายหาดมันก็หายเหนื่อยกันไปเลย แถมยังได้มานั่งสั่งอาหารทะเลกินกันอย่างจุใจไปพร้อมกับชมบรรยากาศของริมทะเลอีกมันช่างฟินสุดๆเลยใช่ไหมล่ะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับการมาเที่ยวบางแสนในหนึ่งวันกับพวกเราสนุกกันบ้างหรือเปล่าล่ะ
Okay.
ที่บางแสนยังมีที่เที่ยวสนุกสนุกอีกมากมายแบบว่าเที่ยววันเดียวคงจะไปไม่หมดเอาไว้ค่อยมากันใหม่แล้วกันอย่าลืมมาคอยติดตามกันล่ะ
Okay.
ก่อนจากกันก็ฝากกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเวลาที่มีคลิปใหม่ๆจากพวกเรา
Okay.
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้คอยให้กำลังใจกับพวกเราด้วยนะ และหากเพื่อนๆมีข้อแนะนำติชมหรืออยากจะให้พวกเราไปเที่ยวที่ไหนและอยากจะให้พวกเราทำอะไรก็ทิ้งข้อความไว้ที่ในคอมเมนต์ได้เลย แล้วเอาไว้มาคอยติดตามกันต่อนะว่าพวกเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย